ค่ำๆอย่างนี้ไปดูความสบายใจกันดีกว่านะ เพราะว่าก็ได้ความ อะไรอะได้ข้อมูลจากหลายแหล่งเหมือนในหน้าข่าวมันพูดนั่นแหละวันนี้มันได้ข้อมูลเยอะแยะเลยนะท่านบอกนะ <laughs> ผมไปฟังมันหลายเที่ยวนะวันนี้เสียสุขภาพจิตไปเยอะ เพราะว่าอะไรอยากรู้ว่าข้อมูลเนี่ยคืออะไรมันก็บอกว่า ป้าแตนนี่มี ป้าแตนกับชัยพลนี่มีนักลงทุน จาก นักลงทุนไม่รู้จากกรุงเทพรู้จากไหนหรอกมันก็พูดไปกำกวมอะเนาะมีนักลงทุนที่จะมาลงทุนร่วมเพื่อที่จะทำนั่นทำนี่นี่ผมไม่ได้เชื่อผมไม่ได้เชื่อมันหรอกนะ ก็คือ เราตัดไปแค่จะมีใครลงทุนไม่ลงทุนไม่เกี่ยวนะแต่เรามาดูผู้บริหารนะก็คือชัยพลกับป้าแตนโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยป้าแตน คือในช่วงนี้นี่โดดเด่นเป็นพิเศษนะเพราะว่า <laughs> อะไร เพราะว่าหน่วยบริหารงานเนี่ยมันไปในแนวทางนั้นนะเพราะดูจาก คลิปนาทีก็คือมีป้ายนะ <laughs> มีป้ายห้อยแบบพนักงานบริษัทเลยนะมีหมายเลขของ YouTube นะ ก็ คือคำพูดบางคนอาจจะพูดไม่ตรงความจริงเท่าไหร่ก็คือเขาพูดกันในหน้าก็คือในไลฟ์นะ เขาก็ไม่ไลฟ์สดหรอกทุกวันนี้เขาห้ามมั้งต้องไปตัดเอาความ ไม่เหมาะสมออกก่อนก็น่าจะเป็นคลิป real time เนาะทีนี้เขาก็พูดกันว่า ใครไม่มีบัตรนี่ห้ามเข้านะห้ามเข้าใน พื้นที่ตรงนั้นอีกเขาก็อธิบายแล้วนะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ก็คือไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้าก็ได้ แต่ตัวนี้นี่ผมเข้าใจว่าสื่อความหมายผิดอยู่ว่าไม่มีบัตรห้อยคอนี่เข้าไปถ่ายองค์ปู่ไม่ได้ ก็ไม่น่าจะถูกนะผมคิดนะแต่ไม่รู้ว่าความจริงคือออกมาอย่างไรนี่ต้องรอ ป้าแตนแถลงหรือว่าแถลงไปแล้วไม่รู้นะ <laughs> ได้ดูนะก็คือน่าจะเป็นว่า มันเป็นสื่อให้เห็นว่านี่คือ YouTube สายชัยพลกับป้าแตนที่ห้อยคอนี่นะเพราะฉะนั้น YouTube เหล่านี้ต้องอยู่ในกฎระเบียบ เคร่งครัดเช่นไม่ถ่ายชาวบ้าน คือไม่เข้าไปถ่ายชาวบ้าน หรือ ชาวบ้านที่ไหนก็ได้ที่เป็นชาวบ้านโดยเฉพาะก็คือจะถ่ายทำเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้ แต่ส่วนคนที่ไม่ห้อยนี่ก็คือเขาไม่ใช่ YouTube ของช่องนี้ ก็จะปัดออกว่าคุณไปทำผิดคุณไปทะเลาะกับชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ย ป้าแตนกับลุงพลกับชัยพลเนี่ยจะไม่รับผิดชอบเพราะว่าคุณไม่มีป้ายไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นสมาชิกของกลุ่ม ซึ่งต้องเข้าประชุมกันบ่อยๆในการที่จะแก้ปัญหาอะไรเมื่อมีปัญหา ทำไมเขาทำป้ายมาผมเข้าใจว่า มันจะไม่ได้บอกอยู่ตลอดเวลาไงบอกที่ไรทะเลาะกันทุกทีบอกว่าคุณคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ FC สายไม่ใช่YouTube สายชัยพลป้าแตนนะลุงพลป้าแตนนะเราต้องบอกเขาบ่อยๆแล้วก็เสียสุขภาพจิตบอกแล้วก็โต้โดยไม่เข้าใจกันก็โต้ เนี่ยจะได้ง่ายๆพอมีปัญหามา ทางบ้านเข้ามาเขาก็จะบอกว่านั้นไม่ใช่สายฉันสายของฉันเนี่ยจะต้องมีป้ายห้อยคอ นะ ถ้าเขาบอกชื่อมาก็จะมาจับใส่ป้ายห้อยคอว่าคุณไปทำถ้าคุณไปทำโดยไม่แขวนป้ายไปก็ตามแต่มันผิดกฎเขาก็จะยึดป้ายคืนแล้วต่อไปคุณก็ออกจากกลุ่มไปส่วนการที่จะเข้าถ่าย ในบริเวณดังกล่าวนี้ก็ไม่แน่ใจนะตอนนั้นก็ต้องรอฟังนะว่าความจริงแล้วนี่บุคคลทั่วไปเข้าถ่ายได้หรือเปล่าก็ในความคิดเห็นผมคิดว่า เขาน่าจะเข้าถ่ายได้อยู่นะ เพราะว่าอะไรผมก็เป็นบุคคลทั่วไปนะไปนี่ก็กะว่า จะไลฟ์อยู่นะเพียงแต่ว่าไม่ไลฟ์สดก็จะตัดคลิปนี่แหละก็ธรรมดาเนาะไปเยี่ยมก็ถ่ายมันก็ต้องมี YouTube มาเยี่ยมมาหาอยู่บ่อยๆแหละ YouTube ฝั่งอื่นก็คนอื่นก็มีนอกจาก ไอ้บางคนที่มันเป็นคนละฝั่งกันจริงๆก็คงไม่มาหรอกนะ แต่ก็ไม่รู้นะยังไงก็ทิ้งไว้เฉยแต่เป็นรูปแบบที่การแก้ของนักบริหารแล้วว่านี่แก้ปัญหาเรื่อง YouTube มา เขาเรียกว่าอะไร แก้ปัญหาระดับหนึ่งก่อนเพื่อลองดูว่ามีปัญหาอื่นไหมแล้วค่อยแก้ไปเป็นขั้นตอนแต่สิ่งที่จะพูดถึงวันนี้ที่เป็น ความน่าจะปลื้ม ไม่น้อยเลยก็คือการไปดูงาน นะป้าแตนนี่พยายามไปดูงานที่นั่นที่นี่แม้แต่ที่คำชะโนดซึ่งไอ้มาหน้าขาวก็บอกว่าไปดูวิธีการทำพุทธพาณิชย์เหรอ <laughs> ขายนั่นขายนี่ มันธรรมดาครับไปเห็นเขาก็ต้องเอาใส่ใจมาเพราะว่ามาปรับปรุงกับงานตัวเองนะหากมาทำแล้วไม่ผิดกฎหมายมันทำได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่คนที่ไปดูนี่ถือว่าอะไรถือว่าเป็นนักบริหารเพราะว่าไปดูจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละที่เช่นมาที่ อุบลก็น่าจะเป็นของอะไรนะของ น่าจะเป็นของ อะไรนะ <laughs> จำชื่อได้ ปกติก็ดูเคยดูมันอยู่นะตำรวจอะที่อยู่ พี่บูลเนี่ย ชื่ออะไรอะ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมจำไม่ค่อยดีอะไร จอนนี่มือปราบนะก็อาจจะมาดูแถวนี้แต่อาจจะมีหลายที่อยู่นะที่อุบลเนี่ย ก็ต้องแล้วแต่ว่าดูอะไรถ้าดูลักษณะเป็น ร้านอาหาร ก็อาจจะมีมานาเดอร์แล้วก็อะไรอีกหลายหลายที่นะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกแต่ที่แน่ๆแสดงออกให้เห็นว่า ป้าแตนนี่พยายามดูงานเพื่อจะเอามาปรับให้ลงตัวตรงนี้ส่วนจะได้มากมายขนาดไหนนี่ก็แน่นอนก็ต้องอยู่กับทุนถ้าไปฟังมาหน้าขาวก็บอกว่ามีนักลงทุนมาลง ไอ้นี่รู้ไปหมดนะ แต่ผมนี่มาวันนี้นี่คือมาพูดเรื่องปลื้มใจกับวิธีทำงานของ คนคนหนึ่งนะไม่รู้เรียนจบอะไรไม่รู้แหละนะคือคนนี่เขาไม่วัดกันที่ปริญญาหรอกเขาวัดกันที่ วิธีทำงานการทำงานการ พยายามปรับตัวเพราะว่าปริญญาก็คือกระดาษนะแต่ส่วนว่าจะทำให้เกิดความสำเร็จได้นี่มัน ต้องเกิดจากประสบการณ์ถามว่าประสบการณ์บางคนจะมองไว้ว่า สิ่งที่ผ่านมาไม่ใช่สิ่งที่เขาไปประสบต่างหากนะ <laughs> ไปประสบปัญหานั่นก็คือประสบการณ์เลยประสบปัญหาไปถ่ายชาวบ้านอย่างนี้นั่นคือประสบการณ์เขาเขาต้องแก้ปัญหาตัวนี้พอเสร็จเขาก็จำเป็นบทเรียนทำตัวนี้พับไปทีละอย่างทีละอย่าง แล้วก็การไปดูงานก็ใช่นี่คือไปเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ของคนอื่นซึ่งเขาไม่บอกหมดหรอกเราก็ดูเอาเฉพาะเราอยากได้ นะแม้แต่เป็นการมาดูสะพานเนี่ยสะพานตัวนี้สะพานถ้าถามเขาสะพานตัวนี้สร้างยังไง อะไรดึงอะไรอะไร กดอะไรมันถึงไม่เป็นนะถ้าเขามาดูสะพานผมนะสมมุตินะ <laughs> สมมุติสะพานผมเนี่ยผมเคยถ่ายลงแล้วนะมันอาจจะอยู่นานนะลึกๆกว่าผมทำคนเดียวเนี่ยก็คือพูดเป็นโลโก้ที่ดีคือคนแก่ทำสะพานคนเดียวสบายๆเลยข้าม มันจะเป็นคลองนะผมทำเป็นคลองเพื่อให้เรือผ่านเนี่ยประมาณ15เมตร ทำคนเดียวใช้ไม้ไผ่ใช้ไม้ถ้าใช้ไม้อื่นมันทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันหนักนะใช้ไม้ไผ่แต่คนเดินได้ไหมคนเดินทีละ20คนก็ไม่เป็นไรสะพานตัวนี้นี่แหละถ้าการไปดูเนี่ยก็จะได้สิ่งบางสิ่งบางอย่างไปเหมือนไปดูคำชะโนดเนี่ย อาจจะเห็นจุดบกพร่องว่าคำชะโนดนี่ ไม่โอเคในจุดไหนหรือบกพร่องในจุดไหนอาจจะไม่บกพร่องตามพื้นที่แต่อาจจะบกพร่องเพราะจำนวนก็ได้เช่น เข้าไม่ได้นะถ้าบัตรคิวพอเข้าจ่ายแค่นี้นี่ เหรอแล้ว บางทีเนี่ยคนมาด้วยกัน5คน เข้าได้3คนตรวจผ่านอีก2คนติดโควิดหรือไม่ก็ไม่รู้นะคือเข้าไม่ได้ไม่มีที่นั่ง ไม่มีที่พักไม่มีที่ผ่อนเราจะเอาจุดที่ไม่คือจุดเหล่านี้มาอย่างไรนะเราจะมาทำอะไร อันนี้นี่มาหน้าขาวมันพูดได้หมดแล้วมันมีที่เซลฟี่มันมีที่เลี้ยงปลา <laughs> ซื้ออาหารเลี้ยงปลาอะไร มันรู้หมดไอ้วะไอ้หน้าขาวมันรู้หมดความจริงมันเก่งนะเพียงแต่ว่าความคิดมันอ่ะมันเป็นความคิดที่ติดลบ คือของสองสิ่งคนหนึ่งมองบวก ดีแบบนี้ พอมันเห็นตัวเดียวกันมันมองลบไอ้นี่ไม่ดีอย่างนี้เลย เขาจะไปทำแลนด์มาร์คให้เจริญรุ่งเรืองให้คนแถวนั้นมีการจับจ่าย ซื้อขายจนชาวบ้านเขามาทำล็อกแล้วข้างหน้าน่ะมันก็บอกว่าไม่ดีแปลงนั้นไม่ดีเห็นไหม ความจริงถ้าคนมองอีกอย่างหนึ่งก็จะมองว่าเนี่ยเป็นการบริหารที่สุดยอดเลยเอาที่ดินโอ้โห8 ไร่ราคาไม่ถึงล้านเนาะเอามาทำนี่ จะนำเงินเข้าสู่บริเวณนี้เนี่ยปีละหลายสิบล้าน มันสุดยอดคนบริหารจริงๆนะ พอมันมองเป็นยังไงนี่อดสาไม่ได้นะที่ไม่พูดถึงมันพอมันมองคือมันก็หวงก้างสวนหญ้ามันอยู่นั่นแหละมันก็อยู่กับวัวมันนั่นแหละดีแล้ว พอได้ค่างวดรถก็เพราะว่ามาด่าพี่เขยพี่สะพ้าเอ้ย พี่สาวกับพี่เขยนี่แหละพอได้ค่างวดรถให้มันไปเถอะ เดี๋ยวมันจน <laughs> จะให้มันได้เยอะๆมันไม่ได้หรอกเพราะว่าความคิดตัวเองมันไม่ก้าวหน้านะมันไม่ก้าวหน้าพอที่จะไปบริหารสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ ต่างกับชัยพลกับป้าแตนนี่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาทำให้เป็นไปได้ หลายอย่างนะหลายอย่างแม้แต่ที่ดินตรงนี้เนี่ยถ้าใครดูแรกๆมาเลยเนี่ยชัยพลเนี่ยยืนทำอะไรทำรูปหัวใจกับเมียเหรอ ก็เคลียร์ก็คือเขามองเห็นแล้วภาพตรงนี้มันชัดใน10 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้าไปนู่นเลยนะ แต่ คลิปที่แล้วมาก็คือไม่โม้อีกแล้วเหรอเนี่ยก็แค่ว่าทำไม มึงจะยึดเขาล่ะไม่โม้อีกเหรอว่าจะยึดของเขาแค่นั้นมาคลิปนี้เป็นเรื่องความสดใสของ มันสมองของสองคนเนี่ยก้าวไปไกล ไกลมากส่วนจะได้การ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือ ไม่ถึงกับแนะนำนะเพียงพูดคุยเอาลู่ทางว่าลู่ทางน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะมีกุญซือที่ดีมาเนี่ยมันเป็นธรรมดาครับนักมวยเก่งแค่ไหนก็ต้องมีกุญซือนี่เหมือนกันถ้าไปพูดถึงคนบวกด้วยกันเขาก็จะคิดออกว่าทำอย่างนี้อย่างเงี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ถ้าทำไปแล้วจุดคุ้มทุนจะอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่ปีจะคุ้มทุนนะ คืออย่างนี้คือนักบริหาร แต่ของมาหน้าเขามันมองมันไม่มองนักบริหารนะมันมองแต่ว่า วันนี้มันตั้งคลิปอะไร <laughs> อะไร เล่นใหญ่เล่นใหญ่ตลอดหรืออะไรของมันเนี่ยประมาณว่าอย่าไปทำเลยมันใหญ่เกินตัวนะ ความต่อไปคือมาเลี้ยงวัวที่นี่แล้วก็มา กรีดยางที่นี่ดีกว่าผัวจะได้ขายไก่ย่าง ริมถนนอย่างนั้นมั้ง <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะแซะเขานะผมอยากเยาะเย้ยความคิดมันนะ โดยเอาพี่สาวมันนี่แหละไป ไปประกบกับมันเลยพี่สาวไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีหรอกทำไมเขาเก่งขนาดนั้น แล้วทำไมไม่อายเขานะที่จบปริญญาตรีแล้วมานั่งมองแต่ทางลบอย่างเดียวเนี่ยถ้าทางลบแล้วพี่สาวอีกคนหนึ่งได้ประโยชน์นี่ผมไม่ว่า เขารวยไปดีแล้วพี่สาวมึงจะได้มายึดทรัพย์เขาได้10 ล้าน3 แสนไม่ใช่เหรอ เอามาพูดคลิปนี้ก็ยังอารมณ์ไม่จางเลย <laughs> อารมณ์ต่อเนื่องนะ ก็ให้ FC ดูความเจริญรุ่งเรืองซึ่งโอ้โหมันน่า ไม่น่ามันอิ่มเอมใจนะที่เห็น คน คือยังไงอ่ะผมว่าคนระดับนี้ก็ไม่ใช่นะไปแบ่งระดับกันไม่ได้คือที่เห็นชัยพลกับป้าแตนกลายเป็นลักษณะเป็นนักบริหารที่ ค่อยก้าวขึ้นไปเพราะผลงานเนาะต่างวันวันนี้เท่านี้วันนี้เท่านี้มันขึ้นเป็นวันนะนี่มันไม่ได้ขึ้นเป็น บางคนนี่เขาจะประสบความสำเร็จนี่เขาเดิน3 ปี 4 ปีเหมือนผมจะมาทำรีสอร์ทที่สวนที่นี่เนี่ยผมมาตั้งแต่ตอนผมอายุ57เดี๋ยวนี้63แล้วยังไม่ได้เป็นรีสอร์ทยังไม่มีสักหลังเห็นไหม แต่เขาเนี่ยแป๊บเดียวนะไม่อาจจะเป็นบุญก็ได้ไอ้หน้าเขามันบอกว่าสองคนนี้ไม่มีบุญบารมี แล้วใครบุญบารมีมากกว่าก็ไม่รู้โอเคครับพูดไปมันจะยาวพูดวกไปวนมามาหาแต่หน้าขาวฝากนาทีบินไปหามันหน่อยก็แล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ